พระองค์บอกว่าคุณธรรมอะไรที่ทำให้เธอเป็นอุบาสกอุบาสิกามีสองอย่างหนึ่งการมีศีลห้าสองมีอุโบสถแปดประการ นี่เป็นอุบาสกอุบาสิกาในพุทธศาสนาแล้ว นะ และความเป็นโสดาบัน ไม่มีศีลแปดเป็นเครื่องวัดนะไม่มีอุโบสถแปดประการเป็นเครื่องวัดมีแต่ศีลห้าเป็นเครื่องวัด ศีลห้าบวกกับโสตาปัตยังคสี่เลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัย เป็นโสดาบันให้พยากรณ์ตนเองได้เลย นะ อันนี้ความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยมันมีความลึกซึ้งนะ มันมีอะไรบ้างเช่นว่า พระเจ้าบอกว่าเธอจะไม่กระทำซึ่งวัตโกตูละมงคล มงคลภายนอกของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น โยมจะเลิกละ บูชาไฟบูชาดวงจันทร์บูชาดวงอาทิตย์บูชาศาลบูชาเทพเจ้าพระ โนนนี้อู้รูปปั้นรูปหล่อเต็มบ้านไปหมดเลยใช่ไหมอ่า โยมก็จะเลิก มีแต่พระรัตนตรัยล้วนๆมั่นคง นะ ผ่านไม่ไหว้ไม่เสียวไม่หวั่นไหวจิตใจไม่สะดุ้งนะ <laughs> พระองค์เรียกว่าความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิตมันจะมี นะอาตมาก็เคยไหว้ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่มาตลอด พอปฏิบัติธรรมมาเรื่อยๆนะตอนสมัยเป็นนักเรียน แหมจะเลิกไหว้มันก็ยึกยึกยักยักอยู่นะเดินผ่านมาแล้วยังวกกลับมาไหว้สักหน่อยวะนะมันเสียวนะอ่ากลัวเขาไม่คุ้มครองกลัวเกิดอุบัติเหตุเพศภัยอะไรที่ปาถะนั่นคืออะไรเราคิดว่ามีใครโดนบันดาลอะไรให้ได้ใช่ไหม ถ้าเทวดาบันดาลได้พรหมบันดาลได้แล้วใครบันดาลพรหมใครบันดาลเทวดาอีกต่อให้ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเป็นวิสัยอุ้ยใครใหญ่กว่าอีกนะ ใช่ไหม ตกลงแล้วใครมันเป็นผู้คุ้มกฎ นะสั่งคนโน้นไปนี่คนนี้ไปนั่นไปนั่นไปนี่นะ คงจะสับสนนะเพราะสัตว์ในโลกนี้มีมากมายมหาศาลคงจะจิตฟุ้งซ่านน่าดู นะ ไม่มีใครหรอกโยมระบบโลกธาตุนะมันกำหนดตัวมันเองอิทัปปัจจยตานั่นเองปฏิจจสุบาท เป็นกฎของธรรมชาติใครสั่งให้ฝนตกใครสั่งให้แดดออกจะไปรู้มันเหรอนะมันจะออกมันก็ออกมันจะตกมันก็ตกนั่นนะไม่มีใครเป็นคนสั่งหรอกนะนี่เข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริงเป็นอย่างนี้
พระอาจารย์คะ
อ่าฮะ
ที่พระอาจารย์ได้พูดถึง ความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย
อ่าฮะ
ดิฉันไปที่อินเดียแล้วก็เขาพาไปที่ไปดู ศาสนาฮินดูอะไรเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไปเห็นรูปเทพเจ้า
อืม
ก็ยกมือไหว้
อ่าฮะ
แล้วพระที่ไปด้วยก็บอกว่าโอ้ยอย่างเงี้ยไม่บรรลุแน่นอนเพราะว่าไปไหว้เทพเจ้าก็อยากจะขอกราบเรียนพระอาจารย์ว่าเมื่อกี้พระอาจารย์ยกตัวอย่างว่าพระภูมิพระภูมิเนี่ยเราก็ไม่ควรไปไหว้ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นเทพหรืออะไรก็ตามซึ่งจริงๆไม่ได้เป็นข้อความเลื่อมใส
อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่เราไม่อยากจะล่วงเกินเมื่อเราไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์หรือศาสนาที่เป็นที่สักการะของเขาเราก็ยกมือไหว้ ไม่ควรทำอย่างนั้นใช่ไหมคะพระอาจารย์
เหรอ เดี๋ยวใครปั้นรูปปั้นหมาโยมก็ไปไหว้นะสวัสดีครับหมา <laughs> กลับไปไหว้กลับไปบ้านเนี่ยไหว้ไก่แจ้ไหมไหว้แมวไหว้หมามาไหว้อย่าไปล่วงเกินมัน นะเอ๊ะทำไมเรา <coughs> ปรารถนาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพราะนั้นการเคารพการกราบไหว้เนี่ยศาสดาบัญญัติด้วยนะ บุคคลควรไหว้บุคคลไม่ควรไหว้โยมเห็นเขาใส่สูทผูกเนคไทมาสวัสดีครับสวัสดีค่ะหรือว่า เราไหว้กันที่อะไรเคารพกันที่ศีล มีศีลดีมีข้อประพฤติกายกายดีวาจาดี นะ เพราะนั้น เราเนี่ยเวลาไหว้เคารพสักการะอะไรเนี่ย โยมไหว้ศาลโยมไหว้พระภูมิ นะ ดูเจตนาของเราดีๆซิว่า นะเจตนาเราเนี่ยหวังจะให้ท่านคุ้มครองป่ะ ขอให้ลูกรวยเถิดขอให้อยู่รอดปลอดภัยเถิดอย่าให้ป่วยเลยเนี่ยปรารถนาทั้งนั้น นะ แล้วถ้าโยมบอกว่าไม่เห็นปรารถนาอะไรเลย ลองพลิกกลับนะไม่ไหว้แล้วเสียวไหม อืมไม่ไหว้แล้วทุกข์ไหม อ่าดังนั้นโยมไม่ไหว้ต้องไม่ทุกข์นะ มันมีจริงเปล่าก็ไม่รู้นะ ไอ้นี่ปั้นอะไรขึ้นมาก็ตั้งไว้อ่าเอาพวงมาลัยไปใส่ใส่หน่อยอีกสิบคนเดินมาไหว้กันหมดเลยนะฉันเพิ่งตั้งเพิ่งปั้นปูนเมื่อกี้นี่เองนะมีมาอยู่เปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็ไม่รู้นะเจออะไรพอไหว้แหลกเลยยกมือไหว้ไปเรื่อย นะ แล้วถ้าโยมไปอินเดียเนี่ยโอ้โหเทพกี่ร้อยอ่ะมีไปเพียบเลย แล้วโยมมาไหว้มันด่าอะไรไหมมือเป็นฝักถั่วเลยเจอนี่ก็ไหว้นี่ก็ไหว้นี่ก็ไหว้ ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วนะชีวิตไม่ผาสุกเลยไปไหนก็คอยระวังเฮ้ยจะพลาดลืมไหว้ตรงนี้เปล่าเลี้ยวซ้ายแลขวาต้องคอยระวังไปหมดเลย นะอ่าไม่ต้องไปสนใจอะไร และถ้าเราปฏิบัติตามปฏิบัติธรรมจนเป็นโสดาบันบุคคล ตกลงแล้วใครต้องไหว้ใคร เขาอะต้องไหว้โยมไม่ใช่เหรอโยมเป็นอริยบุคคลแล้วพ้นจากความตายพวกเทวดาทั้งหลายพ้นจากความตายหรือยัง ยังนะ นอกจากเทวดาที่เป็นอริยบุคคล นะ เทวดาพรหมทั้งหลายเนี่ยเมื่อตายแล้วเนี่ยผู้เจ้าบอกเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ตกลงแล้วปุถุชนเทวดาที่เป็นปุถุชนควรไหว้อริยบุคคลหรืออริยบุคคลควรไปไหว้เทวดาที่เป็นปุถุชน ตกลงแล้วใครไหว้ใครกันแน่ โยมจะยกมือไหว้เทวดาบอกเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมไหว้ท่านเองนะเพราะท่านเป็นอริยบุคคล นี่เราไม่รู้สถานภาพของเราเหรอใช่ไหมอย่างเงี้ย อืมปรับใหม่นะนี่ เชิญเนี่ยข้างหลัง
อาจารย์ครับเอ่อที่บอกว่า ไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ในพระพุทธธรรมเนี่ยคงไม่หวั่นไหวแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของพระสงฆ์อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้มีหลายกรณีมากเลยเราจะยังไงถึงจะเรียกว่าทำใจเราไม่ให้หวั่นไหวในพระสงฆ์อะครับ
ไม่ใช่โยมเข้าใจผิดเรื่องไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ สงฆ์สาวกของพระตถาคตหมายถึงอะไร นะแต่งเครื่องแบบนี่เป็นสงฆ์สาวกหมดหรือเปล่า คือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบนั่นไงนั่งท่องกันนั่งสวดกันอยู่ทุกวันนี่ไม่เอามาใช้เนี่ยเห็นนะ ปฏิบัติดีตรงควรชอบตามคำของใครคำของตถาคต พระองค์เปรียบด้วยอะไรพระองค์เปรียบ ด้วยลาที่เดินตามฝูงโคไป กีบเท้ามันก็ไม่เหมือนสีมันก็ไม่เหมือนเสียงมันก็ไม่เหมือน แต่มันก็ร้องประกาศอยู่ว่ากูเป็นโคกูเป็นโคนะ ลาเดินตามฝูงโคไปแล้วประกาศอยู่ว่ากูเป็นโค นะ สีก็ไม่เหมือนกีบเท้าก็ไม่เหมือนเสียงก็ไม่เหมือนภิกษุก็เหมือนกัน ข้อประพฤติกายวาจาของเขาก็ไม่เหมือนข้อประพฤติทางจิตตสิกขาก็ไม่เหมือนปัญญาสิกขาเขาก็ไม่เหมือนกับภิกษุทั้งหลาย ก็ร้องอยู่เองว่าข้าก็เป็นภิกษุข้าก็เป็นภิกษุดังนี้ ตกลงแล้วเป็นภิกษุไหมไม่ได้เป็น สงฆ์สาวกของตถาคตคือหนึ่งโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ ต่ำกว่านั้นตรัสไว้อีกเจ็ดระดับหนึ่งผู้ที่มีศีลบริบูรณ์สองเข้าสมาธิในระดับรูปสัญญาได้อรูปสัญญาได้โสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์เจ็ดระดับ นี่คือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรงๆนั่นคือโยมต้องเชื่อมั่นว่า ถ้าบุคคลใดมาประพฤติธรรมะของตถาคตนี้แล้วเนี่ยจะสามารถ บรรลุธรรมได้เปลี่ยนจากความเป็นปุถุชนให้เป็นอริยบุคคลได้ โยมต้องเชื่อมั่นตรงนั้น นะถ้าเชื่อมั่นว่ามีจริง นั่นแหละเรียกว่าเลื่อมใสในพระสงฆ์ เวลาโยมปวดหัวอาตมาเอา ยาธาตุน้ำขาวให้โยมกินโยมเชื่อไหม ไม่เชื่อบ้านี่เพี้ยนแล้ว <laughs> ใช่ไหมอ่าเพราะนั้นถ้าอาตมาเอาแอสไพรินหรือพาราเซตให้โยมโยมกินไหม กินเพราะโยมมีอะไรมีศรัทธาศรัทธาเพราะโยมเคยอะไรเคยเห็นคนที่ปวดหัวแล้วกินพาราเซตามอลแล้วหาย จริงไหม เราเคยเห็นคนที่เดินตามคำตถาคตแล้วหลุดพ้นเป็นอริยบุคคลพ้นจากแก่เจ็บตายมีข้อประพฤติกายวาจาที่ดีความโลภโกรธหลงน้อยมีจริง นะเคยสัมผัสเคยผ่านเราจึงเลื่อมใสใน พระสงฆ์อย่างนั้นเข้าใจไหมนี่ความลึกซึ้งเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้โยมคนไหนเนาะ อ่า
พระอาจารย์ฮะพอดีจะสอดคล้องกับน้องผู้ชายเมื่อกี้อะค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส สอนพระที่มีความโลภว่า
อ่าฮะ
พวกเธออย่าคล้ายๆมันมีอยู่บทหนึ่งในปฏิจจสมุปบาทว่าอาชีพที่น่ารังเกียจที่สุดคืออาชีพขอทาน
อือฮึ
และคำสาปแช่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ คำสาปแช่งว่าให้เธอไปถือกะลาไปขอทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้คือ พระหลายรูป ผู้ที่ใส่ผ้าเหลืองหลายคนเนี่ย จะ เวลาเราใส่เนี่ยแล้วเขาก็เลือกแล้วก็เหมือนอย่างเงี้ยคือ ถ้าเราคิดถึงบทนี้ของพุทธเจ้าเนี่ยเราควรจะใส่บาตรดีไหมคะ
ก็โยมต้องพิจารณาเอง นะ เพราะว่าพระเจ้าก็ตรัสบอกไว้หมดแล้วว่าสงฆ์สาวกหมายถึงอะไรต้องมีอากัปกิริยาอย่างไรประพฤติข้อวัดปฏิบัติอย่างไร โยมศึกษาแล้วโยมไม่เข้าใจอันนี้ก็ช่วยไม่ได้ นะ การจะไปห้ามผู้ใดให้ทานก็ห้ามไม่ได้ พระองค์บอกว่าผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร เป็นการทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหกคือผู้รับทานตัวเองก็เป็นการขุดลากตัวเองด้วย นะ นั้น การห้ามผู้ใดให้ทานไม่สมควร <coughs> ให้เขาให้ไป เพราะเขายังได้อานิสงส์ นะ พระองค์บอกแม้แต่เทเศษน้ำล้างหม้อเนี่ยลงในน้ำโสโครกด้วยหวังจะให้สัตว์เล็กๆได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญ ฉะไหนเลยจะทำกับมนุษย์ด้วยกัน นะ แต่ผลกระทบมีไหมถ้าโยมทำกับภิกษุที่ไม่ดีมี ศาสนาจะอายุสั้น นะ พระสัทธรรมจะเสื่อมเร็ว โยมหวังอานิสงส์ตัวเองเพราะยังไงก็ได้ทำกับสัตว์ก็ยังได้ทำกับมนุษย์ก็ได้ นะหวังแค่อานิสงส์ตัวเองไม่กังวลผลกระทบต่อ ส่วนใหญ่ต่อศาสนา ก็ไม่มีใครไปว่าได้ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมอันนี้ก็ต้องปล่อยตามเหตุตามปัจจัย พระองค์บอกให้เลือกเนื้อนาที่ดี ข้าบดีมีข้าวอยู่เนี่ยจะหว่านลงในนาดีนาปานกลางหรือนาเลว นะเราก็ต้องเลือกเอาต้องพิจารณา การเลือกการพิจารณาใคร่ครวญไม่ได้ผิด นะเป็นการใช้ปัญญาก่อน เพื่อให้เกิดอานิสงส์มากที่สุดในการทำทานของเราและเพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรมทั้งนี้ไม่ได้หวังอะไร หวังความตั้งมั่นดวงจิตอีกหลายร้อยหลายแสนหลายล้านดวงที่กำลังเกิดตามขึ้นมาเขาจะได้รู้อริสัจสี่ เพื่อหนทางแห่งความหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตาย ไม่ใช่มาจอดอยู่แค่ตรงนั้น
กราบนมัสการค่ะ ถ้าไม่ทราบอะค่ะ หมายถึงว่าบุคคลทั่วไปย่อมไม่ทราบว่า
อืม
ความประพฤติของพระภิกษุรูปนั้นๆเป็นอย่างไรในกรณีที่ไม่ทราบไม่รู้จัก
อืม
การตั้งจิตในการกระทำทานเนี่ยเราควรตั้งจิตเริ่มยังไงดีคะ ไม่รู้ว่าการประพฤติปฏิบัติพระภิกษุรูปนั้นๆเนี่ยสมบูรณ์หรือไม่ค่ะ เริ่มต้นเราต้องทำจิตเราไว้ยังไงคะ
ตั้งจิตไว้ว่าให้ทานนะ เป็นการถวายทานแก่สงฆ์ไม่จำเพาะเจาะจงลงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง นะที่เรียกว่าเป็นสังฆทาน ดังนั้นสังฆทานเนี่ยไม่ใช่ว่า มีอานิสงส์มากกว่าปาฏิปุคลิกทานทั้งหมดก็ไม่ใช่นะ พุทธเจ้าบอกว่าให้ทานกับคนเป็นร้อยเป็นพันสู้ให้กับพระโสดาบันองค์เดียวไม่ได้ ให้กับพระโสดาบันร้อยองค์สู้ให้กับพระสกทาคามีองค์เดียวไม่ได้ให้กับพระสกทาคามีร้อยองค์สู้ให้กับพระอนาคามีองค์เดียวไม่ได้ ให้กับพระอนาคามีร้อยองค์สู้ให้กับพระอรหันต์องค์เดียวไม่ได้ อยู่ที่ตัวคุณธรรมด้วย ถ้าคุณธรรมเท่ากันตัวองค์คณะมากกว่า แต่ถ้าคุณธรรมไม่เท่ากัน ถึงแม้จะมีองค์คณะมากคุณธรรมสูงกว่าองค์เดียวก็มากกว่าองค์คณะนั้นทั้งองค์คณะ เห็นไหม นี่พระเจ้าเปรียบเทียบอย่างนี้ในพระสูตรที่พระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะ นะถ้าเราจะไปสืบค้นดูนะ
ขอถามขอขอถามค่ะ
อ้าวกลับ อ้าวต่อ
ต้องขอประทานโทษจะถามบ่อยมากกว่าคนอื่นไปหน่อยคือยังคือยังสงสัยอยู่นะคะจะเป็นคนแบบชาวบ้านธรรมดาก็คือว่าเอาเป็นว่าถ้าท่านบอกว่าไปเจอรูปปั้นหรืออะไรถ้าเราไหว้ไปก็เหมือนกับเรางั้นก็รูปปั้นสัตว์อะไรก็ได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเป็นคนขอบ้างคือเราคิดว่าเทวดานี่มีจริงไหมนะแต่ในพุทธวาจาบอกว่าเออถ้าทำดีตรงนั้นจะไปเกิดเป็นเทวดาอย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าในเมื่ออ้าวมีเทวดาแล้วนะในเมื่อมีเทวดาเนี่ยถ้าสมมุติว่าตัว โยมเองจะจะบอกเทวดาว่าจะขอไอ้นู่นขอไอ้เนี่ยเทวดาจะรับรู้ไหม จะจะขอได้ไหมอย่างเงี้ย จะเป็น
นั่น นั่นโยมก็เข้าสู่มิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งคิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล
เพราะเนี่ย อ๋อ
เห็นไหม เนี่ยลืมพระสูตรนี้ไปอีกแล้วเพิ่งบอกหยกหยก
นึกว่า จะได้ไม่ต้องขอเทวดาแล้วบางครั้งเอ๊ะเทวดาทำไมไม่
เทวดาเหนื่อยแย่เลย คนโน้นก็ขอคนนี้ก็ขอ ทำให้ไม่ถูกเลย แถมยังบอกมีเทวดาประจำตัว โอ้โหถ้าไปเกิดเป็นเทวดานะมานั่งเฝ้าโยมนะอย่าไปเกิดเลย นะ อุ้ยจะเข้าห้องน้ำห้องท่าไปโน่นไปนี่ต้องมานั่งเฝ้านะเป็นยามเฝ้าตายนะเหนื่อยตายนะ สุคติของเทวดาเป็นอะไรรู้ไหม เทวดาอยากเกิดเป็นอะไร อยากเกิดเป็นมนุษย์ ไอ้มนุษย์ในขยันอยากเกิดเป็นเทวดานะ ดูสิมันไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมีใช่ไหม อ่า